สวัสดีครับ ใน episode นี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้วิธีการเข้าใช้งานของ Z Radio หรือ Z Radio กันต่อนะครับ ใน episode ที่แล้วนะครับ เราพูดถึงในเรื่องของเข้าไปตั้งค่าในตัว Gesture นะครับ ในตัว shortcut เรียบร้อยแล้วนะครับ เราตั้งกำหนด shortcut เพื่อที่จะเรียกใช้งานตัว Z Radio นะครับ ต่อไปนะครับเราจะใช้คำสั่งตัว shortcut ที่เราตั้งไว้นะครับ ในการเรียกขึ้นมาใช้นะครับ อย่างผมนะครับ ผมตั้งไว้ที่ NVDA Alternate Z นะครับ ผมก็จะกด Alternate NVDA Alternate Z นะครับ เพื่อเรียกโปรแกรมขึ้นมาใช้
Z Radio for NVDA dialog. Tree view. General 1 of 3 level 0.
นะครับ พอขึ้นมานะครับ ตรงนี้มันจะเป็น Tree View นะครับ Tree View ที่เราสามารถที่จะเลือกใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ลองแท็บสำรวจดูก่อนนะครับ ตอนแรกมันจะอยู่ที่ Tree View นะครับ ผมจะใช้ NVDA Tab นะครับ ฟังเช็คสถานะดู
General tree view item focus selected 1 of 3 level 0.
นะครับ one of three นะครับ Tree View ซึ่งตัวนี้มันจะมีอยู่ 3 ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลงรายละเอียดการใช้งานเพิ่มเติมนะครับ ผมจะแท็บไปกันครับ
Station search. Edit blank.
Station Search ตัวนี้นะครับ ในกรณีที่เอาไว้สำหรับเราค้นหาสถานีนะครับ แท็บลงมาครับ
Search button Alt plus E.
Search Button ตัวนี้นะครับ เอาไว้เวลาที่เราพิมพ์กรอกข้อความค้นหาแล้วเราแท็บมาตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก Search Button ตัวนี้ได้นะครับ
Search button focused Alt plus E.
นะครับ
List of stations. List. 102.5 Azul FM Pop.
List Station นะครับ List Station ตัวนี้นะครับ ปกตินะครับ ตอนเปิดเข้ามาครั้งแรกนะครับ ของท่านเนี่ยจะไม่มีชื่อสถานีเลยนะครับ จะไม่มี list จะไม่มีอะไรเลยนะครับ พวกนี้นะครับ ก็จะเป็น zero item นะครับ เวลาเราเลื่อนลูกศรขึ้นลงก็ไม่มีอะไรนะครับ แท็บลงมาครับ
Slider 50.
Slider 50 ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวปรับระดับเสียงนะครับ ระดับเสียง 50 ก็คือมันจะปรับครึ่งครึ่งเมื่อเทียบกับเสียง NVDA นะครับ สมมุติว่า NVDA อยู่ 100 ตัวเสียงเพลงมันจะอยู่ที่ 50 นะครับ ไม่ว่าเราจะปรับ NVDA อยู่ กี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามนะครับ ถ้าเราปรับ NVDA อยู่ที่ 40 ระดับเสียงที่ 40 นะครับ Volume NVDA อยู่ที่ 40 ตัววิทยุ ตัวสถานีแต่ละสถานีตัวเสียงวิทยุเนี่ยจะอยู่ที่ 20 ประมาณนี้นะครับ มันก็จะเป็น 50 นะครับ 50 อาจจะเป็นครึ่งหนึ่งของระดับเสียง NVDA นะครับ แท็บลงมาครับ
Close Alt plus F4 button.
Close นะครับ ก็คือปิดนะครับ ตอนนี้นะครับ หรือ Alt F4 ก็ได้
Tree view. General 1 of 3 level 0.
โอเคนะครับ ย้อนกลับมาที่ Tree View นะครับ General นะครับ โอเคนะครับ ตัว General ผมแท็บมาที่ General แล้วนะครับ ผมก็จะใช้ลูกศรขึ้นหรือลงนะครับ ในการสำรวจว่ามันมีอะไรบ้าง อันแรกนะครับที่ท่านได้ยินนะครับเป็น General นะครับ General
Favorites 2 of 3 level 0.
อันนี้ผมเลื่อนลูกศรลงมาครับ Favorites นะครับ ก็คือตัว
General 1 of 3.
General ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสถานีวิทยุทั่วไปนะครับ ที่เราค้นหาแล้วก็เพิ่มเข้ามานะครับ บางท่านตอนนี้อาจจะยังไม่เจอสถานีวิทยุอะไรนะครับ
Favorites 2 of 3 level 0.
Favorites นะครับ เราสามารถที่จะตั้งสถานีที่เราชื่นชอบที่เราฟังบ่อยๆนะครับ เป็นสถานีที่ชื่นชอบก็ได้นะครับ เพื่อที่เวลาเรามาเปิดฟังนะครับ ก็จะได้ง่ายๆนะครับ ได้สะดวกนะครับ
Search 3 of 3 level 0.
Search ก็คือเป็นหน้าต่างการค้นหานะครับ หน้าต่างการค้นหาเราก็จะค้นหาสถานีวิทยุที่เราต้องการฟังนะครับ อันแรกนะครับให้เราเข้ามาแล้วก็ตรง Tree View นะครับ ให้เราอยู่ที่ตัว Search ก่อนนะครับ Search ก่อน หลังจากนั้นนะครับ ให้เราแท็บนะครับ สมมุติว่าเราอยากอยู่เราจะใช้งานนะครับ เราจะใช้งานหน้าไหนแท็บไหนให้เราเลื่อนลูกศรมาอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ทำการแท็บนะครับทำการแท็บสำรวจนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ ลองไปค้นหาสถานีนะครับ ในการค้นหานะครับให้มาอยู่ที่ Search ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับพอมาอยู่ที่ Search แล้วนะครับ ให้แท็บลงมา
Select a category. Combo box general radio search collapsed.
นะครับ Select Category นะครับตัวนี้นะครับ ตรงนี้มันจะให้เรากำหนดการค้นหาว่าเราจะกำหนดการค้นหาแบบไหน
Search by general radio search.
General Radio Search ก็คือค้นหาแบบทั่วไปเลยนะครับ
Search by country.
Search by country นะครับ ก็คือค้นหาตามประเทศนะครับ ประเทศเราอยากฟังสถานีวิทยุประเทศไหน แล้วก็พิมพ์ประเทศนั้น
Search by language.
Search by language นะครับเราอยากฟังภาษาอะไรนะครับ ภาษาอะไรให้เราไปเลือก search by language
Search by tag.
Search by tag นะครับ ก็คือมันจะยึดเอาหัวข้อนะครับ หัวข้อที่เป็น tag นะครับ ที่เป็น tag ที่เป็นไฟล์ tag แต่ละ tag นะครับ ก็จะมีประมาณนี้
Search by language. Search by general radio search.
General Radio Search นี่ก็คือเราจะต้องมีวิทยุที่อยู่ใน General ก่อนนะครับ ถึงจะ search ได้ โอเค ในที่นี้นะครับ
Search by country.
ผมจะลองมาเลือกค้นหา search by country นะครับ search by country เสร็จแล้วแท็บลงมาครับ
Search by country. Edit blank.
นะครับ ตรงนี้นะครับ search by country edit blank ตัวนี้นะครับ เราพิมพ์ลงไปเลยนะครับ Thailand นะครับ Thailand
THAILAND.
นะครับ แล้วก็แท็บลงมา
Search button Alt plus E.
แล้วก็เลือกที่ search นะครับ enter ไป
At clear. Results. List. Thailand number of stations. 70.
Thailand นะครับ number of station 70 นะครับ ก็คือพบ 70 สถานีนะครับหลังจากนั้นพอพบ 70 สถานีแล้วให้เรากดแอปพลิเคชันครับ หรือว่าใช้ Shift F10 ก็ได้นะครับ ถ้าของใครไม่มีแอปพลิเคชันนะครับ กดแอปพลิเคชัน หรือถ้าเป็นโน้ตบุ๊กนะครับ บางยี่ห้อก็จะกดฟังก์ชันนะครับปุ่ม FN แล้วก็กดตัวปุ่ม FN ค้างไว้แล้วก็กด Ctrl ด้านขวานะครับ ถ้าไม่มีนะครับ
Context menu.
กดแอปพลิเคชันขึ้นมา
Set default to General S.
นะครับ
Set default to General S.
Set default to general นะครับ ตัวนี้นะครับ enter ไป ปุ๊บ
Z Radio for NVDA dialog. Results. List. Thailand number of stations. 70.
นะครับ โอเค set default general to general นะครับ
Slider 50.
แท็บลงมานะครับ ก็จะเป็นเสียงนะครับ เป็นเสียงที่ระดับเสียงนะครับ ที่เราสามารถปรับได้
49, 50.
นะครับ เลื่อนลูกศรขึ้นลงได้นะครับ
Close Alt plus F4 button.
อันนี้ก็ปิดเหมือนเดิม
Tree view. Search 3 of 3 level 0.
โอเค อันนี้เป็นอยู่ที่ search นะครับ โอเค อันนี้ก็คือ ค้นหาตัวสถานีวิทยุเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะไปดูนะครับว่าเราได้หรือยังนะครับ ให้เราเลื่อนลูกศรแท็บมาที่ Tree View นะครับ แล้วก็เลื่อนลูกศรขึ้นไป
Favorites 2 of 3 level 0. General 1 of 3 level 0.
ที่ General นะครับ เลื่อนลูกศรไปที่ General แล้วก็แท็บลงมาครับ
Station search. Edit blank. Search button Alt plus E. List of stations. List. 102.5 Azul FM Pop.
นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะบอกว่า list of station ตัวนี้นะครับ เราสามารถเลื่อนลูกศรขึ้นลงได้เลยนะครับ
666 radio station Konkina 90 Rapthe. ALTV. Low Bangkok Community Radio.
โอเค แสดงว่าเราได้แล้ว อันนี้ครับ เราก็จะได้สถานีที่เป็น ของประเทศไทยมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ ลองไปค้นหาแล้วก็เพิ่มเข้าไปใน General Default นะครับ ก็ลองทำตามขั้นตอนที่ผมแนะนำดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้านะครับ episode หน้าเนี่ยจะมาแนะนำเรื่องของการเข้าฟังในแต่ละสถานีนะครับ ว่าเราจะเข้าไปยังไงฟังยังไงนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็คงมีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ